สวัสดีครับ อยู่กับมิสเตอร์ตั้มเขยสุรินทร์ official นะครับ วันนี้ทำเมนู ก้อยบักหอย จูบบักหอยขมนะครับ เนี่ย หอยขมนะครับ มาจากทางบ้านนะครับ มาจาก รัตนบุรี หอยมาจากรัตนบุรีนะครับ ฝากมา แม่ยายฝากมาให้นะครับ มีส่วนผสมคือ นี่ หอมแดง ต้นหอมผักชี ใบ มะกรูด แล้วก็สะระแหน่นะครับ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไป รอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่า ก้อยบักหอยมันเป็นยังไงนะครับ คนเชียงใหม่ก้อยหอยลาว ช่วงนี้ก็ ตั้งกระทะครับ เปิดแก๊ส ลวกหอยก่อนนะครับ วันนี้ เมื่อกี้ หม้อก็เอาไปทำ อันนี้แล้วนะครับกล้วยแห้งไก่ อันนี้ตั้งกระทะก่อน เดี๋ยวหาตะไคร้กันนะครับ นี่ครับใส่ตะไคร้เข้าไป ใส่ตะไคร้เข้าไปเพื่อเป็นการดับกลิ่นนะครับคาวของหอย แล้วก็ใส่หอยเข้าไปครับ ลวกหอยครับ เป็นการลวกหอยนะครับเดี๋ยวจะก้อยบอกหอย
นายอภิวัฒน์อายุ31ปีอาศัยอยู่ในคอนโดดังกล่าวได้จอดรถเอาไว้หน้าคอนโดตามปกติ แต่ว่าจู่ๆก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเมื่อเจ้าแมวตัวใหญ่ลายเสืออายุประมาณ 5 ปี น้ำหนักกว่า 8.5 กิโลกรัม
ช่วงนี้เราก็ใส่
ตกลงมาจากชั้น6ค่ะ ตกมาตรงกลางเขาของนายอภิวัฒน์นะจนแตกยับจนโมโหต้องเข้า
รส ดีนะครับ เพื่อให้มัน
เจ้าแมวตัวนี้
เข้าไปใน
ต้องบอกว่ารอดราวปาฏิหาริย์ผลเอ็กซเรย์
ให้หอย มีความอร่อยขึ้น
ว่ากระดูกกระทุกส่วนไม่แตกไม่ร้าวกระดูกเพียงเล็บหักสองเล็บที่จุดแล้วก็มีห้อเลือดเล็กน้อยนะคะ
นี่นะครับ หอย เดี๋ยวหา กินน้ำมันใส่หอย นี่ก็ได้ มี เดี๋ยวแป๊บนึง เราต้มหอยให้มันสุกก่อนนะครับ มันสุกแล้วแหละแต่ว่ามันก็ อยู่ในตู้เย็นมาหลายวันนะครับ ตอนนี้เราก็ ต้มให้มันร้อน เพื่อความเปื่อยอีกนิดนึงนะครับ นี่เรามี ใส่นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็เอามาก้อยในนี้กัน นะฮะ ต้มก่อนแป๊บหนึ่ง ต้มหอยก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งว่า ตอนที่เราปรุงจะเป็นยังไงนะครับ อันนะครับตอนนี้ก็เดือดแล้วพอแล้วปิดแก๊สครับ ปิดแก๊สครับ ตอนนี้เราก็ตักใส่ กระมังอันนี้นะครับเปลี่ยนเมื่อกี้เป็น สีใสไม่เอาเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับ เนี่ย เราจะไม่เอาตะไคร้นะครับเราตักแต่ตัวนี้ ใส่เข้าไป ว้า ก้อยหอย เนี่ย ใส่เข้าไป ตะไคร้เราทิ้งไปเลย ตะไคร้เราทิ้งไปเลยนะครับ น้ำตัวนี้เราเป็นน้ำกินนะครับ มันก็สามารถกินได้ นะฮะ นี่ ใส่เข้าไป น้ำใส่เข้าไปหน่อย น้ำใส่เข้าไปนิดนึงนะครับ นี่พอ ต้องใส่เยอะ ตอนนี้เรามีผักอยู่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยว เอาทัพพีก่อน ทัพพีนี่ ทัพพีแล้ว เราก็จะมาปรุงกัน ก้อยบักหอยนะครับมีน้ำนิดนึงถึงจะอร่อย นะฮะ ตัวนี้ตะไคร้ไม่เอา เริ่มด้วยเล็กถ่ายให้หน่อยสิ ถือให้หน่อยเลย
เดี๋ยวคือบ่หากล่องของมาตั้ง
ไม่มีที่ตั้งหรือถือให้หน่อย เดี๋ยวถือให้หน่อยแป๊บนึง ถือสองตรงนี้ ใช้เมียก่อน ถือไว้ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ใส่พริกเข้าไป อันนี้พริกของเรานะครับพริกป่นมีอยู่ นะครับใส่พริกเข้าไป เผ็ด มากเผ็ดน้อยแล้วแต่ชอบนะครับอันนี้ผมไม่
เอาเอามันเอามันคือบ่เห็น ไม่มือมันไปบังอะไร
อ่ะนี่ไงอ่ะ ดู นั่งลงสิ
อืม
นี่ใส่พริกเข้าไป เราไม่ชอบกินเผ็ดนะครับ ครอบครัวเราไม่ค่อยกินเผ็ดเท่าไหร่ แล้วก็ ผงนัวนิดนึงครับ นิดนึงครับนี่ ตอนนี้ใส่เข้าไปแล้ว เราก็ใส่ผักครับ นี่เป็นตะไคร้ นะครับเข้าไปเลย นี่มีหอมแดงมีอะไรด้วย
ค่ะ
อะไร
ผู้ให้อยู่
เดี๋ยวไม่เป็นไรตรงนี้แหละ นี่ ถ้ามันไม่เผ็ดเราก็ใส่พริกใหม่ก็ได้ชิมก่อน อันนี้อย่าว่ากันนะครับกินในครอบครัว อร่อยแล้ว น้ำปลานิดนึง
เอา
โอ้ย
สวัสดีค่ะพบกับพี่หอมในสเก็ตข่าวนะคะ
เมียเนาะเมีย
แรกเป็นสีสัน
นะครับ
บอกเลยงานไหน
เดี๋ยวใส่ข้าวคั่วนะครับ แล้วก็
ไปกันที่จังหวัด
เสร็จสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวดูตอนเสร็จแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ รอแป๊บหนึ่งครับ ครับ อาหารก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มีปลาทูทอดหนังกบทอดนะครับ แล้วก็ นี่ครับ ไฮไลท์ของงาน เอาไว้พบกันคลิปใหม่นะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ